อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรครับ ต้มกระดูกต้มเปรี้ยวเนาะต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
ไม่รู้ค่ะต้มแซ่บค่ะ
เดี๋ยวอาหารมาเรื่อยๆครับมาอีกแล้วครับมีผัดผัดผักนะ
นานมาเรื่อยๆอ้าวไอ้นี่ อะไรนะอาหาร
ครับอมรินทร์ฟาร์มกาแฟสดอาหารอร่อยครับ ครับตอนนี้เราก็พาพี่น้องเรามากินอาหารครับ นะครับ ตอนนี้อาหารก็ทยอยมานะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับถูกปากไหมครับโอเคครับ อ๋ออ๋อยังไม่กินแล้วครับอ๋อยังอาหารไม่มาครับโอเครอก่อนนะครับ อ๋ออิ่มเลยครับอิ่มแล้วใช่ไหมกินหมดเลยครับโอ้ยครับขอบ
อาหารว่างค่ะ
อาหารกินครับครับ
อาหารว่าง
รอแป๊บนึงนะครับ เคยมาเคยมาไหมครับ เคยมาไหมครับที่นี่ อันนี้จังหวัดอะไรครับ
ฮิ
อ๋อระยองฮิโอเคเคยเคยมาไหมคนสวย
ไม่เคยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับจะอยู่เส้นสามสามหนึ่งครับโรจนะนะครับ อินดัสเทรียลพาร์คครับบ้านค่ายนะครับ อมรินทร์ฟาร์มข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวส้มตำปูปลาร้ากาแฟ ครับ หากินกับข้าวกับปลาครับ ครับเดินทางมาไกลครับจากโคราชเป็นไปครับ กาแฟอร่อยนะครับติดถนนเลยครับ มันเยอะมากครับ หยุดทุกวันจันทร์นะครับหยุดพักร้าน ความสะอาดนะครับ ตอนนี้อาหารก็ทยอยมาแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ มีต้มแซ่บ กระดูกอ่อนมีผัดน้ำปลา
น้องพัดมาไข่น้องพัดมาแล้ว
แล้วก็ไข่ครับน้องพัด ครับ นู่นครับอยู่ฝั่งหลังอีกครับเป็นหลายที่ครับ
เออ มันเป็นไพ่มีคีกา
ครับ
เขาเปิดค่ายแม่ สมมติเหมือนแม่แอลเนาะ แม่แอลก็เสียเนาะ
ครับ
เออต้องไปตอนปิดเทอมกับครูเอง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ นี่นี่ข้างหลังอ่านว่า
Rayong
อะไรอ่านว่า
อัมรินทร์ฟาร์มกาแฟสดอร่อย
อ่าเขาขายอาหารกาแฟสดแล้วก็ขายกับข้าวตอนนี้วันที่ยี่สิบ สองกันยายนหกเจ็ดครับอันนี้ก็ทริปกับครูศักดิ์ครับโคราชเข้ามาเที่ยวระยองจันทร์วันนี้จะเดินทางกลับเราเพื่อนฝนตกเอาแวะหากินกลางๆอันนี้เส้นสามสามหนึ่งตรงข้ามเป็นโรจนะอุตสาหกรรมครับก็มากินอาหารแล้วสั่งอาหารกี่อย่างครับ
โอ้หลายอย่างอยู่ค่ะ หมดแล้วใช่ไหม
เหลือ เหลือแกงเขียดสามอย่างอีกอันหนึ่ง
เหลืออะไรคะ
หรือ สั่งทั้งหมดกี่อย่างเจ็ดนะ เจ็ดอย่างครับอันนี้ก็